ในวิดีโอวันนี้เราจะเจาะลึกคดีที่แสนซับซ้อนของคริสเตน รอสซัมเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลับการโกหก และความหมกมุ่นที่นำไปสู่ความตายคุณเคยคิดบ้างไหมว่าคุณจะทำอะไรเพื่อปกปิดความลับที่เลวร้ายที่สุดของคุณ คริสเตน รอสซัมเธอยอมทำทุกอย่างเพื่อปกป้องความลับของเธอคริสเตนเป็นนักพิษวิทยาจากแคลิฟอร์เนียเธอทุ่มเททั้งชีวิตและการทำงานเพื่อช่วยตำรวจแก้ไขคดีอาชญากรรมและปกป้องผู้คนอย่างเราให้ปลอดภัยจากสารเคมีอันตรายแต่ถึงอย่างนั้นคริสเตนก็เก็บงำความลับอันมืดมิดไว้จากทุกคน ก่อนที่เราจะไปต่อฉันอยากรู้ว่าวันนี้คุณดูวิดีโอนี้จากที่ไหน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสหรัฐอเมริกาหรือที่ใดในโลกหรือแม้แต่ที่ไหนสักแห่งระหว่างนั้นโปรดบอกเราด้วยการคอมเมนต์ด้านล่างฉันชอบที่จะเห็นว่าเรื่องราวเหล่านี้เดินทางไปได้ไกลแค่ไหนและถ้าคุณรู้สึกว่าคดีนี้ชวนติดตามเหมือนที่ฉันรู้สึกอย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิกและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆในอนาคตเอาละกลับมาเข้าเรื่องกันเถอะ ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพัน มีคนโทรแจ้ง เก้าสิบเอ็ด และการโทรนั้นผ่านไปได้ด้วยดีมันคือคริสเตนและเธอรู้สึกตื่นตระหนกมากเธอเพิ่งพบสามีของเธอนอนหมดสติอยู่บนพื้นบ้านพร้อมถือรูปงานแต่งงานของพวกเขาคริสเตนคิดว่าเขาฆ่าตัวตายเธอได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ เก้าสิบเอ็ด ถึงวิธีการทำ ซี พี อาร์ แต่ก็ไม่เป็นผลสามีของเธอเสียชีวิตไปแล้วก่อนที่ตำรวจและนักสืบจะมาถึงเมื่อตำรวจเริ่มเก็บหลักฐานที่เกิดเหตุสิ่งต่างๆดูเหมือนจะไม่ลงรอยกันพวกเขาค้นพบอย่างรวดเร็วว่าชายคนนั้นไม่ได้ฆ่าตัวตายแต่ถูกพรากชีวิตไป คริสเตน รอสซัมเกิดที่เมืองเมมฟิสรัฐเทนเนสซีแต่เธอไม่ได้ใช้ชีวิตวัยเด็กที่นั่นนานเธอเติบโตที่เมืองแคลมอนรัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งอยู่ห่างจากลอสแอนเจลิสเพียง สามสิบ ไมล์เมื่อเปรียบเทียบแคลมอนกับลอสแอนเจลิสที่นี่ถือเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับการอยู่อาศัยและอัตราอาชญากรรมก็ไม่สูงนักการย้ายมาที่นี่เพื่อสร้างครอบครัวจึงสมเหตุสมผลและนั่นคือสิ่งที่ครอบครัวรอสซัมทำพ่อของเธอเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยและแม่ของเธอทำงานที่มหาวิทยาลัยอาซูซาแปซิฟิกคริสเตนเติบโตมากับน้องชายสองคน ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้ดีสำหรับครอบครัวนี้เป็นเวลานานจากภายนอกพวกเขาดูเหมือนครอบครัวอเมริกันที่มีความสุขใช้ชีวิตตามความฝันแต่เมื่อคริสเตนเข้าสู่วัยรุ่นรอยร้าวเริ่มปรากฏให้เห็น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด พ่อของคริสเตนได้รับข้อเสนอให้เป็นประธานของวิทยาลัยฮัมตันซิดนีย์ปัญหาคือตำแหน่งนี้อยู่ในรัฐเวอร์จิเนียซึ่งอยู่อีกฟากหนึ่งของประเทศ พ่อของเธอรู้ว่าโอกาสนี้ดีเกินกว่าจะปฏิเสธเขาจึงรับข้อเสนอนั้นครอบครัวทั้งหมดต้องย้ายไปเวอร์จิเนียคริสเตนไม่ชอบการย้ายครั้งนี้เลยตั้งแต่มาถึงพ่อแม่ของเธอส่งเธอเข้าเรียนที่โรงเรียนหญิงล้วนเซนต์แคทเธอรีนซึ่งดูเหมือนจะทำให้สถานการณ์แย่ลงคริสเตนเริ่มมีปัญหาทันทีที่เข้าเรียนเธอเริ่มดื่มแอลกอฮอล์ตั้งแต่อายุยังน้อยเกินไป และเริ่มสูบบุหรี่ตั้งแต่อายุที่ไม่เหมาะสมแต่สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงเธอเริ่มสูบสิ่งที่ผิดกฎหมายในช่วงเวลานั้นจำไว้ว่านี่คือช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบสอง และจากนั้นสถานการณ์ก็ยิ่งแย่ลงไปอีก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง พฤติกรรมของคริสเตนแย่ลงเธอเริ่มทดลองใช้ยาเสพติดที่อันตรายถึงชีวิตระดับเดียวกับวอลเตอร์ไวท์คริสเตนอายุประมาณ สิบหก ปีในตอนนั้นเธอติดยานั้นอย่างรวดเร็วหลังจากใช้เพียงไม่กี่ครั้งและไม่สามารถอยู่ได้หากขาดมันสองปีต่อมาเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายสำหรับคริสเตนเพราะเธอติดยาเสพติดอย่างหนักและมันควบคุมทุกการเคลื่อนไหวของเธอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เธอตัดสินใจย้ายกลับไปแคลิฟอร์เนียเธอกลับไปเรียนแบบพาร์ทไทม์ที่มหาวิทยาลัยเรดแลนด์และหาที่พักในแคมปัสคริสเตนอายุ สิบแปด ปีในตอนนั้น ซึ่งทำให้เธอเป็นผู้ใหญ่ตามกฎหมายแต่การติดยาของเธอยังคงฉุดรั้งเธอไว้เราไม่รู้แน่ชัดว่าเธอเรียนที่มหาวิทยาลัยนานแค่ไหนแต่การติดยาของเธอแย่ลงอย่างรวดเร็วและเธอต้องออกจากมหาวิทยาลัยบางแหล่งบอกว่าเธออาจถูกไล่ออกเพราะการติดยาแต่ไม่มีการยืนยันที่แน่ชัด ในช่วงเวลานี้คริสเตนได้พบกับเกรกดินเลอร์ชายที่ทำให้เธอประทับใจอย่างมากบางคนเรียกเขาว่าเดฟไวแต่เพื่อให้ง่ายเราจะเรียกเขาว่าเกรกคริสเตนตัดสินใจหยุดพักหลังจากเรียนจบ และวางแผนไปเที่ยวที่เมืองติโฮนาประเทศเม็กซิโกที่นั่นเธอได้พบกับเกรกชายดีๆที่รู้ว่าคริสเตนกำลังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากเรื่องราวเล่าว่าเกรกเห็นคริสเตนจากระยะไกลหลังจากที่เธอวางแจ็คเก็ตไว้เขารีบเข้าไปหยิบให้และทั้งสองเริ่มพูดคุยกันทันทีเกรกเห็นว่าคริสเตนเป็นคนดีที่แค่โชคร้ายเขารู้ทันทีว่าเธอกำลังเผชิญปัญหายาเสพติด และเขาต้องการช่วยเธอให้ผ่านพ้นมันไปได้และคุณจะไม่เชื่อว่าเขาเคยช่วยได้จริงๆเกรกและคริสเตนพบกันในเดือนธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ด้วยความรักและการสนับสนุนจากเขาคริสเตนสามารถเอาชนะการติดยาได้ภายในเวลาไม่กี่ปีเธอกลับไปเรียนที่มหาวิทยาลัยซานดิโกสเตทและจบการศึกษาด้วยเกียรตินิยมเกรกช่วยเปลี่ยนชีวิตของคริสเตนอย่างมากและอยู่เคียงข้างเธอในทุกย่างก้าวจึงไม่แปลกใจที่เธอตกหลุมรักเขาอย่างลึกซึ้งและเห็นได้ชัดว่าเขาก็รู้สึกเช่นเดียวกันหลังจากคบกันเกือบห้าปีพวกเขาแต่งงานกันในเดือนมิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ความสุขของพวกเขาไม่ได้ยาวนานเพราะโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นเพียงไม่กี่เดือนต่อมาคริสเตนบอกเพื่อนบางคนว่าเธอเริ่มลังเลเกี่ยวกับการคบกับเกรกก่อนแต่งงานเธอไม่เคยบอกเหตุผลที่ชัดเจน แต่บอกว่าเป็นเพียงความตื่นเต้นก่อนแต่งงานและเดินหน้าต่อไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้หายไปคริสเตนคิดว่าเธอทำอะไรผิดพลาดเธอยอมรับว่าพวกเขามีความสุขในช่วงหกเดือนแรกของการแต่งงานแต่ความรู้สึกนั้นเริ่มจางลงและคริสเตนเริ่มรู้สึกว่าเธอไม่น่าจะแต่งงานกับเกรกเธอไม่ขอความช่วยเหลือหรือคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญแต่ตัดสินใจแสวงหาความต้องการของเธอจากที่อื่นโดยที่สามีของเธอจะไม่รู้คริสเตนได้รับการว่าจ้างให้ทำงานเป็นนักพิษวิทยาที่สำนักงานตรวจสอบทางการแพทย์ซานดิเอโกด้วยงานใหม่ที่ใช้เวลามากขึ้นเกรกเริ่มกังวลเขารู้ว่างานของภรรยาสำคัญแต่เธอใช้เวลาที่ทำงานมากขึ้นและอยู่บ้านน้อยลงสถานการณ์นี้แย่ลงเรื่อยๆแต่ไม่นานก็ชัดเจนว่าคริสเตนไม่ได้แค่ทำงานนานเธอมีความลับมากกว่านั้นเกรกและคริสเตนแต่งงานกัน ได้ไม่ถึงปีเมื่อเธอเริ่มมีความสัมพันธ์กับไมเคิลโรเบิร์ตสันหัวหน้าห้องปฏิบัติการพิษวิทยาในเดือนมิถุนายน สองพัน คริสเตนบอกเกรกความจริงเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ไม่นานหลังจากเริ่ม แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงทำเช่นนี้ เพราะเธอไม่ได้เลิกกับไมเคิลหรือเกรกเธอยังคงพบไมเคิลต่อไปเป็นเวลาหลายเดือนแม้ว่าเกรกจะรู้เรื่องนี้แล้วทำไมต้องบอกถ้าไม่คิดจะจบความสัมพันธ์ คริสเตนบอกว่าเกรกเสียใจมาก เธอบอกว่าเขาไม่พูดกับใครเลยประมาณสองวันและนอนอยู่บนเตียงหลังจากนั้นเกรกรวบรวมความกล้าโทรหาไมเคิลที่บ้านบอกเรื่องความสัมพันธ์และเรียกร้องให้ยุติทันทีไมเคิลปฏิเสธและทั้งสองยังคงพบกันต่อไปในเดือนตุลาคมของปีเดียวกันคริสเตนไม่เพียงทำลายการแต่งงานของเธอแต่ยังสูญเสียความพยายามในการบำบัดห้าปีเพราะเธอกลับไปติดยาเสพติดหนักกว่าเดิม ในต้นเดือนพฤศจิกายน สองพัน เกรกตัดสินใจเลิกกับคริสเตนหลังจากที่เธอนอกใจมา สี่ถึงห้า เดือนเขาบอกว่าเธอต้องลาออกจากงานมิฉะนั้นเขาจะแจ้งสำนักงานตรวจสอบทางการแพทย์เกี่ยวกับความสัมพันธ์และการติดยาของเธอคริสเตนตกใจเธอไม่รู้จะทำอย่างไรดูเหมือนว่าเธอยังรักเกรกในบางแง่แต่ก็ชัดเจนว่าเธอรักไมเคิลและไม่อยากเลิกพบเขานอกจากนี้เธอยังไม่อยากลาออกจากงานนักพิษวิทยาเธอจะทำอะไรได้บ้าง ในที่สุดในเดือนพฤศจิกายน สองพัน อนาคตของคริสเตนเริ่มชัดเจนขึ้นและปัญหาของเธอก็หายไปหลายอย่างเพราะในวันที่ หก พฤศจิกายนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีคริสเตนโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง เธอพบเกรกนอนอยู่บนพื้นหมดสติและไม่ขยับเธอบอกเจ้าหน้าที่ว่าเกรกฆ่าตัวตายเธอพยายามทำ ซี พี อาร์ ตามคำแนะนำแต่ไม่สำเร็จเกรกเสียชีวิตไปแล้วเมื่อทีมกู้ภัยมาถึงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานได้เพียง สิบเจ็ด เดือนเป็นจุดจบที่น่าเศร้าของการแต่งงานที่เกรกใฝ่ฝันมาตลอดชีวิต ตำรวจถามคริสเตนว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นเธอบอกว่าเกรกดูง่วงและเคลื่อนไหวช้าๆตลอดทั้งคืนและเขามีความเครียดมากในช่วงก่อนหน้านี้เธอคิดว่าเขาแค่มีปฏิกิริยาไม่ดีต่อยาแก้หวัดที่กินและความเครียดจากชีวิตแต่งงานที่ล้มเหลวแต่เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่แค่นั้นคริสเตนบอกว่าเธออาบน้ำในคืนนั้นและเมื่อออกมาเธอพบเกรกนอนอยู่บนพื้นในห้องนอนพร้อมกลีบกุหลาบรอบตัวและถือรูปงานแต่งงานของพวกเขาตำรวจพบหน้าฉีกขาดจากไดอารี่ของคริสเตนใกล้ๆแต่ไม่ชัดเจนว่าเขียนอะไรไว้หรือทำไมเกรกถึงมีมัน ในตอนแรกคริสเตนบอกตำรวจว่าเกรกไม่ได้ดื่มอะไรในคืนนั้นแต่ต่อมาเธอบอกว่าเขากินยาแก้หวัดจากนั้นเธอบอกพยาบาลในโรงพยาบาลว่าเขาอาจกินออกซิโคโดนและอาจกินมากเกินไป เธอคาดเดาว่าเกรกอาจเศร้าเพราะการแต่งงานของพวกเขาจบลงซึ่งอาจทำให้เขาผสมยาแก้หวัดกับออกซิโคโดนและฆ่าตัวตายคริสเตนบอกว่ากลีบกุหลาบรอบตัวเกรกมาจากกุหลาบที่เขาซื้อให้เธอในวันเกิดเมื่อสัปดาห์ก่อนเธอคิดว่ากลีบกุหลาบเป็นสัญลักษณ์ของการแต่งงานที่พังทลาย เมื่อครอบครัวของเกรกทราบว่าเขาเสียชีวิตพวกเขาไม่เชื่อว่าเขาจะฆ่าตัวตายพวกเขารู้ว่าการแต่งงานของเขาจบลงแต่ไม่คิดว่าเขาจะทิ้งชีวิตเพียงเพราะภรรยานอกใจครอบครัวของเกรกบอกตำรวจว่าพวกเขากังวลมากและไม่นานก็มีคนอื่นเริ่มสงสัยเช่นกันสองวันหลังเกรกเสียชีวิตสำนักงานตำรวจได้รับโทรศัพท์จากรัฐโลเพื่อนของคริสเตนเขารู้ว่าคริสเตนมีสัมพันธ์กับไมเคิลหัวหน้าของเธอและคิดว่ามีอะไรในเรื่องนี้มากกว่าที่คริสเตนบอก ข้อมูลนี้ทำให้ตำรวจเปลี่ยนทิศทางการสืบสวนพวกเขาเริ่มตรวจสอบความสัมพันธ์ระหว่างคริสเตนและไมเคิลอย่างใกล้ชิดรัฐเล่าว่าคนในห้องปฏิบัติการรู้ว่าคริสเตนมีสัมพันธ์กับไมเคิลซึ่งแต่งงานแล้วแต่ภรรยาของเขาไม่รู้เรื่องนี้คนในที่ทำงานกลัวว่าคริสเตนจะได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษแต่ไม่กล้าพูดอะไรเพราะกลัวเสียงานหนึ่งเดือนหลังเกรกเสียชีวิตตำรวจเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์และการติดยาของคริสเตนทำให้ทั้งคริสเตนและไมเคิลถูกไล่ออกจากสำนักงานตรวจสอบทางการแพทย์ซานดิเอโกทันที ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ผลชันสูตรของเกรกออกมาและผลลัพธ์ทำให้ทุกคนตกใจสำนักงานตรวจสอบทางการแพทย์จ้างคนนอกมาทำการชันสูตรเพื่อหลีกเลี่ยงผลประโยชน์ทับซ้อนผลชันสูตรพบว่าเกรกเสียชีวิตจากยาเฟนทานิลซึ่งเป็นยาแก้ปวดที่รุนแรงมากเมื่อถูกถามคริสเตนบอกว่าเกรกเศร้ามากในช่วงสัปดาห์ก่อนเสียชีวิตซึ่งอาจทำให้เขาเริ่มใช้ยานี้เพื่อรับมือพ่อของคริสเตนยังบอกว่าเขาเห็นเกรกดื่มหนักในคืนที่เสียชีวิตแต่ครอบครัวของเกรกยืนยันว่าเขาไม่ใช่คนที่จะใช้ยาหรือแอลกอฮอล์เพื่อจัดการกับความรู้สึก ตำรวจสืบสวนต่อและพบว่าคริสเตนโทรศัพท์แปลกๆในวันที่เกรกเสียชีวิตเธอโทรไปที่ทำงานของเกรกเพื่อแจ้งว่าเขาจะไม่ไปทำงานเพราะป่วยไม่มีใครรู้ว่าทำไมเกรกไม่โทรเองเพื่อนร่วมงานของคริสเตนยังบอกว่าเธอร้องไห้ในห้องทำงานของไมเคิลตอนเก้าโมงเช้าของวันนั้นไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างผิดปกติตำรวจเริ่มสงสัยคริสเตนมากขึ้นและเมื่อผลชันสูตรของเกรกออกมาพวกเขาพบว่าเขาเสียชีวิตจากยาเฟนทานิลซึ่งคริสเตนในฐานะนักพิษวิทยาสามารถเข้าถึงได้ง่าย ตำรวจพบว่าเกรกให้ทางเลือกกับคริสเตนว่าลาออกจากงานหรือเขาจะเปิดเผยทุกอย่างด้วยข้อมูลนี้และข้อว่าคริสเตนสามารถเข้าถึงสารเคมีที่ฆ่าเกรกได้ตำรวจจึงกล่าวหาว่าเธอเป็นผู้รับผิดชอบต่อการตายของเขาในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันหนึ่ง คริสเตนถูกตั้งข้อหาพ่อแม่ของเธอยอมจำนองบ้านเพื่อระดมเงิน หนึ่งจุดสองห้า ล้านดอลลาร์สำหรับประกันตัวแต่ครอบครัวไม่มีเงินเหลือจ้างทนายส่วนตัวเธอต้องใช้ทนายจากรัฐ ในศาลคริสเตนเล่าเรื่องราวของเธอว่าเกรกป่วยและต้องอยู่บ้านในวันนั้นเธอเห็นเขาพูดไม่ชัดและเคลื่อนไหวช้าๆจึงโทรไปที่ทำงานของเขาเพื่อแจ้งว่าเขาจะไม่ไป เธอบอกว่าเธอกลับบ้านตอนเที่ยงเพื่อดูแลเขาและทำซุปให้ต่อมาเธอกลับไปทำงานและกลับบ้านอีกครั้งตอน สิบเก้านาฬิกาเมื่อกลับมาเกรกยังป่วยแต่ดีขึ้นเล็กน้อยเธอตัดสินใจอาบน้ำและเมื่อออกมาเธอพบเกรกนอนอยู่บนพื้นพร้อมรูปงานแต่งและกลีบกุหลาบ แต่ฝ่ายอัยการมีเรื่องราวที่ต่างออกไปพวกเขาพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องราวของคริสเตนไม่เป็นความจริงพวกเขาเชื่อว่าคริสเตนวางแผนฆ่าสามีของเธอตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายน สี่ วันก่อนที่เขาจะเสียชีวิตพวกเขาคิดว่าเกรกขู่ให้คริสเตนลาออกมิฉะนั้นเขาจะทำลายอาชีพของเธอและหัวหน้าของเธออัยการเชื่อว่าคริสเตนวางแผนการโจมตีเกรกจัดหาเฟนทานิลและจัดฉากให้ดูเหมือนว่าเกรกฆ่าตัวตายในช่วง สี่ วันนั้น ตำรวจยังพบจากบันทึกโทรศัพท์ว่าคริสเตนโทรหาไมเคิลหลายครั้งในชั่วโมงก่อนเกรกเสียชีวิตทำให้บางคนสงสัยว่าไมเคิลอาจมีส่วนร่วมในการวางแผนหรือช่วยจัดหาสารเคมี แม้ว่าไมเคิลจะไม่เคยถูกตั้งข้อหาอัยการยังกล่าวหาว่าคริสเตนใช้สารเคมีที่ขโมยมาจากห้องปฏิบัติการเพื่อเลี่ยงการติดยาของเธอ กลีบกุหลาบกลายเป็นหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่ตอกย้ำความผิดของคริสเตนเธอบอกว่ากลีบกุหลาบมาจากกุหลาบที่เกรกซื้อให้ในวันเกิดของเธอเมื่อสัปดาห์ก่อนและเธอกลับบ้านตอนบ่ายเพื่อดูแลเขาแต่เมื่อตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพวกเขาพบว่าคริสเตนซื้อกุหลาบหนึ่งดอกที่ร้านขายของชำใกล้บ้านตอน สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาทีและฉีกกลีบเพื่อวางบนร่างของเกรก คริสเตนถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีโอกาสได้รับการปล่อยตัวและถูกปรับ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ในปี สองพันหก ครอบครัวของเกรกฟ้องร้องเธอในคดีฆาตกรรมโดยมิชอบและเธอถูกปรับ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ต่อมาเขตซานดิเอโกเพิ่มค่าปรับอีก หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์แต่ผู้พิพากษาลดค่าปรับลงและคริสเตนต้องชดใช้ประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านดอลลาร์ซึ่งเธอไม่มีทางจ่ายได้เธอจึงต้องชดใช้หนี้ในคุกไปตลอดชีวิต สิ่งที่ยังไม่ชัดเจนคือคริสเตนทำร้ายเกรกอย่างไรเธอบอกว่าเธอทำซุปให้เขากินตอนเที่ยงซึ่งอาจเป็นวิธีที่เธอใส่ยาแต่ถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมเขาถึงรอดมาถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเพราะยานี้ทำงานเร็วมาก อีกความเป็นไปได้คือเธอให้ยาเขาก่อนอาบน้ำและจัดฉากหลังจากนั้นแต่คริสเตนไม่เคยบอกส่วนนี้ของเรื่องราวและยังยืนยันว่าเธอบริสุทธิ์ คริสเตนพยายามอุทธรณ์คำตัดสินหลายครั้งแต่ถูกปฏิเสธทุกครั้งปัจจุบันเธอยังอยู่ในคุกและน่าจะต้องอยู่ที่นั่นไปตลอดชีวิตครอบครัวของเกรกทำทุกอย่างเพื่อให้แน่ใจว่าเธอได้รับผลกรรมที่สมควรและดูเหมือนว่าพวกเขาจะทำสำเร็จพวกเขาชนะคดีหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ทนายของครอบครัวบอกว่าพวกเขาไม่ได้หวังว่าจะได้เงินคืนแต่ต้องการให้แน่ใจว่าคริสเตนจะไม่ทำเงินจากเรื่องราวของเธอบริษัทอย่าง Netflix มักจ่ายเงินให้อาชญากรเพื่อสร้างภาพยนตร์หรือสารคดีครอบครัวของเกรกต้องการป้องกันไม่ให้คริสเตนได้เงินจากสิ่งนี้ ตำรวจสืบสวนต่อและพบว่าคริสเตนโทรศัพท์แปลกๆในวันที่เกรกเสียชีวิตเธอโทรไปที่ทำงานของเกรกเพื่อแจ้งว่าเขาจะไม่ไปทำงานเพราะป่วยไม่มีใครรู้ว่าทำไมเกรกไม่โทรเองเพื่อนร่วมงานของคริสเตนยังบอกว่าเธอร้องไห้ในห้องทำงานของไมเคิลตอนเก้าโมงเช้าของวันนั้นไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างผิดปกติตำรวจเริ่มสงสัยคริสเตนมากขึ้น และเมื่อผลชันสูตรของเกรกออกมาพวกเขาพบว่าเขาเสียชีวิตจากยาเฟนทานิล ซึ่งคริสเตนในฐานะนักพิษวิทยาสามารถเข้าถึงได้ง่าย ตำรวจพบว่าเกรกให้ทางเลือกกับคริสเตนว่าลาออกจากงานหรือเขาจะเปิดเผยทุกอย่างด้วยข้อมูลนี้ และข้อว่าคริสเตนสามารถเข้าถึงสารเคมีที่ฆ่าเกรกได้ตำรวจจึงกล่าวหาว่าเธอเป็นผู้รับผิดชอบต่อการตายของเขาในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันหนึ่ง คริสเตนถูกตั้งข้อหาพ่อแม่ของเธอยอมจำนองบ้านเพื่อระดมเงิน หนึ่งจุดสองห้า ล้านดอลลาร์สำหรับประกันตัวแต่ครอบครัว ไม่มีเงินเหลือจ้างทนายส่วนตัวเธอต้องใช้ทนายจากรัฐ ในศาลคริสเตนเล่าเรื่องราวของเธอว่าเกรกป่วย และต้องอยู่บ้านในวันนั้นเธอเห็นเขาพูดไม่ชัดและเคลื่อนไหวช้าๆจึงโทรไปที่ทำงานของเขาเพื่อแจ้งว่าเขาจะไม่ไป เธอบอกว่าเธอกลับบ้านตอนเที่ยงเพื่อดูแลเขาและทำซุปให้ต่อมาเธอกลับไปทำงานและกลับบ้านอีกครั้งตอน สิบเก้านาฬิกาเมื่อกลับมาเกรกยังป่วยแต่ดีขึ้นเล็กน้อยเธอตัดสินใจอาบน้ำและเมื่อออกมาเธอพบเกรกนอนอยู่บนพื้นพร้อมรูปงานแต่งและกลีบกุหลาบ แต่ฝ่ายอัยการมีเรื่องราวที่ต่างออกไปพวกเขาพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องราวของคริสเตนไม่เป็นความจริงพวกเขาเชื่อว่าคริสเตนวางแผนฆ่าสามีของเธอตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายน สี่ วันก่อนที่เขาจะเสียชีวิตพวกเขาคิดว่าเกรกขู่ให้คริสเตนลาออกมิฉะนั้นเขาจะทำลายอาชีพของเธอและหัวหน้าของเธออัยการเชื่อว่าคริสเตนวางแผนการโจมตีเกรกจัดหาเฟนทานิลและจัดฉากให้ดูเหมือนว่าเกรกฆ่าตัวตายในช่วง สี่ วันนั้น ตำรวจยังพบจากบันทึกโทรศัพท์ว่าคริสเตนโทรหาไมเคิลหลายครั้งในชั่วโมงก่อนเกรกเสียชีวิตทำให้บางคนสงสัยว่าไมเคิลอาจมีส่วนร่วมในการวางแผนหรือช่วยจัดหาสารเคมี แม้ว่าไมเคิลจะไม่เคยถูกตั้งข้อหาอัยการยังกล่าวหาว่าคริสเตนใช้สารเคมีที่ขโมยมาจากห้องปฏิบัติการเพื่อเลี้ยงการติดยาของเธอ กลีบกุหลาบกลายเป็นหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่ตอกย้ำความผิดของคริสเตนเธอบอกว่ากลีบกุหลาบมาจากกุหลาบที่เกรกซื้อให้ในวันเกิดของเธอเมื่อสัปดาห์ก่อนและเธอกลับบ้านตอนบ่ายเพื่อดูแลเขาแต่เมื่อตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพวกเขาพบว่าคริสเตนซื้อกุหลาบหนึ่งดอกที่ร้านขายของชำใกล้บ้านตอน สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาทีและฉีกกลีบเพื่อวางบนร่างของเกรกคริสเตนถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีโอกาสได้รับการปล่อยตัวและถูกปรับ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ในปี สองพันหก ครอบครัวของเกรกฟ้องร้องเธอในคดีฆาตกรรมโดยมิชอบและเธอถูกปรับ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ต่อมาเขตซานดิเอโกเพิ่มค่าปรับอีก หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์แต่ผู้พิพากษาลดค่าปรับลงและคริสเตนต้องชดใช้ประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านดอลลาร์ซึ่งเธอไม่มีทางจ่ายได้เธอจึงต้องชดใช้หนี้ในคุกไปตลอดชีวิต สิ่งที่ยังไม่ชัดเจนคือคริสเตนทำร้ายเกรกอย่างไรเธอบอกว่าเธอทำซุปให้เขากินตอนเที่ยงซึ่งอาจเป็นวิธีที่เธอใส่ยาแต่ถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมเขาถึงรอดมาถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเพราะยานี้ทำงานเร็วมาก อีกความเป็นไปได้คือเธอให้ยาเขาก่อนอาบน้ำและจัดฉากหลังจากนั้นแต่คริสเตนไม่เคยบอกส่วนนี้ของเรื่องราวและยังยืนยันว่าเธอบริสุทธิ์ คริสเตนพยายามอุทธรณ์คำตัดสินหลายครั้งแต่ถูกปฏิเสธทุกครั้งปัจจุบันเธอยังอยู่ในคุกและน่าจะต้องอยู่ที่นั่นไปตลอดชีวิตครอบครัวของเกรกทำทุกอย่างเพื่อให้แน่ใจว่าเธอได้รับผลกรรมที่สมควรและดูเหมือนว่าพวกเขาจะทำสำเร็จพวกเขาชนะคดีหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ทนายของครอบครัวบอกว่าพวกเขาไม่ได้หวังว่าจะได้เงินคืนแต่ต้องการให้แน่ใจว่าคริสเตนจะไม่ทำเงินจากเรื่องราวของเธอบริษัทอย่าง Netflix มักจ่ายเงินให้อาชญากรเพื่อสร้างภาพยนตร์หรือสารคดีครอบครัวของเกรกต้องการป้องกันไม่ให้คริสเตนได้เงินจากสิ่งนี้ ที่น่าสนใจคือครอบครัวของเกรกไม่ได้ตั้งใจฟ้องหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์พวกเขาต้องการเพียงห้าสิบล้านดอลลาร์แต่คณะลูกขุนคิดว่าเรื่องราวของคริสเตนมีมูลค่ามากกว่านั้นจึงเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สิ่งดีอย่างหนึ่งของคดีนี้คือคริสเตนได้รับการลงโทษและครอบครัวของเกรกสัญญาว่าจะคอยเตือนเธอถึงความเจ็บปวดที่เธอก่อขึ้นแม้ว่าเธอจะออกจากคุกได้ด้วยปาฏิหาริย์ คดีนี้เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการทำงานร่วมกันระหว่างนักสืบและระบบยุติธรรมเงินหรือปัญหาในศาลไม่สามารถนำเกรกกลับมาได้และความเสียหายที่คริสเตนทำต่อครอบครัวของเกรกก็ไม่อาจแก้ไขได้แต่บางทีการรู้ว่าชีวิตของคริสเตนจบลงแล้วอาจช่วยให้ครอบครัวรู้สึกสงบได้บ้าง ขอบคุณที่รับชมคดีที่น่าตกใจของคริสเตนรอสซัมอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกเพื่อรับชมสารคดีอาชญากรรมเพิ่มเติมดูแลตัวเองให้ดีแล้วพบกันในวิดีโอหน้า